ดีเจอาร์ชอายุ 3 ขวบ
อ๋อ
โอ้โหดูลีลาดีเขาบอกว่าพ่อเขาบอกว่าตั้งแต่แบบจำความได้เนี่ย
ดูดิ
คือแบบโอ้โหชอบ scratch แผ่นชอบแบบฟังเพลงอะ
โอ้ท่าโยกก็
แต่เรา
ดูท่า
สุด
มีเสียงให้ฟังด้วยไปฟัง
ดูท่าดูท่า
ฟังหน่อยฟังหน่อย
เสียงกันเลย
เปิดตึก
โอ้
เฮ้ยดูท่าดิดูท่าดิ
โอ้ดูลีลา
เต้นในคอมอ่ะ
โอ้
เปิดเองหมดเลยเหรอ เลิศอ่ะ
นี่แปลว่าพ่อแม่เนี่ย
ชอบ
ชอบฟังเพลงแบบนี้
ครับผม
จริง
ก็เลยเหมือนสแกตตั้งแต่อยู่ในท้องเลยเนาะ
เนาะ
ก็พ่อแม่ต้อง
นะ
โอ้
ชอบฟังเพลงแบบนี้นะ แต่ท่าเต้นอะ
ท่าแบบเลิศมากอ่ะ
arch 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 arch
เข้าไปดูเอาเองแล้วกันคุณผู้ชมที่ YouTube Facebook Arch Junior ป่ะฮะ
arch
Arch
arch junior แล้วก็ IG Twitter @djarch_art เอ้ย
อ๋อ
dj_arch_junior แต่ว่าเด็กคนนี้นี่เขาไปประกวดที่เวที South Africa Got Talent มา
Got Talent นะ
คือฮามากนะคุณ
อ๋อใครติดต่อได้ช่วยติดต่อมาหน่อยดิพรุ่งนี้
จริง
นี่ขอบอกหน่อยว่าเห็นแล้วนึกถึงใครรู้ไหม
เนี่ย ใคร
ใครครับ
นึกถึงใคร
ใคร
จัสตินบีเบอร์
When he was
เฮ้ย
ตอนเด็กๆจัสตินบีเบอร์ก็ประมาณนี้
young
อืม
ใช่
ในการตีกลองในการร้องเพลง
ต้องแฟนหนูเองหนูเข้าใจ
เอาเถอะ
คุณผู้ชมดูภาพนี้ดูภาพเด็กเด็กคนนี้เนี่ยอายุ 3 ขวบเล่น
เขา โอ้
ครับ
ได้ขนาดนี้
ดูด
คุณไม่คิดเหรอว่าตอนเขาอายุ10
ิ
กว่าขวบเขาจะเป็นดีเจระดับโลกเหมือน
ใช่
เอาเถอะ
มาร์ตินแกริกส์
โอ้ยหนูว่าดังกว่าแมตินแกริก
เหมือนคาลวินแน่นอน
หนูว่าดังกว่า
ต้องจับตามองเด็กคนนี้ผมบอกเลยว่าแค่
ต้องดังมากอ่ะ
อืม
3 ขวบได้ขนาดนี้เหมือนไทเกอร์วูด
ใช่
ครับ
ใช่
จับไม้กอล์ฟครั้งแรกเนี่ยตอน3 ขวบ
อ่าฮะ
เออ แปลกเนาะ
นะ
นี่ไม่แน่ในอนาคตต้องเชิญมาเปิดแผ่นงานคุณนะ
อุ้ยเราเชิญไปแล้วเราเชิญไปแล้ว
จริงเหรอ
เชิญล่วงหน้าเลย10 ปี
เนี่ยจริงๆนะ หนูว่าเขาต้องมีพรสวรรค์มาก
เท่อะ
และหนูว่าเขามีพรสวรรค์ด้านการคิดท่าเต้น ทั้งๆที่คุณยืนอยู่บนกล่อง คุณก็สามารถเต้นท่าแบบนี้ได้ หนูว่าเขามาเมืองไทยเราต้องชาวเด็กแว้นของเราจะให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีเชื่อกิฟ
เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาที่ผมอ่านเนี่ยนะฮะก็คือพอเขาชอบโยกหัว
ครับ
อยากใส่หูฟังคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เขาใส่
อ่า
เขาอยากลองจับนะเครื่องสกัดเขาก็ให้จับจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะเวลาลูกของคุณโดยเฉพาะถ้าอายุ
ให้ลอง
2-3 ขวบเนี่ยอยากจะลองอะไรใหม่ๆเนี่ยให้เขาลองเลย
อืม
ถูก
อย่าไปบอกว่าห้ามอย่าไม่งั้นเดี๋ยวเด็กเขาจะรู้สึกว่าโดนกีดกันน่ะ
อืม ใช
ต้อ่ง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงจริง
น่ารักจังเลยไว้เจอกัน
อ่า
คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด